เปลี่ยนน้ำได้แค่วันสองวัน มันก็ขุ่นๆขาวๆ เหมือนน้ำนมอีกแล้ว งั้นมาแก้ปัญหาระยะสั้นกันก่อน ถ้าจะเอาแบบระยะยาว มันต้องขยายตู้ให้ใหญ่ขึ้น แต่คงไม่สะดวกสำหรับมือใหม่ ถ้าตู้ใครมีกรองแขวนอยู่แล้ว ก็ต้องตัวขนาดนี้นะ เอาแผ่นกรองบางๆนี้ออกไปเลย เราจะทำกรองแขวนตัวนี้เพื่อเลี้ยง Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ ที่มันเป็นหัวใจสำคัญในการสร้างระบบกรองชีวภาพ แล้วก็เทเม็ดวัสดุกรองนี้ที่ล้างน้ำเปล่าแล้วนะ ใส่เข้าไปให้เต็มกล่องกรองเลย เรายังไม่ได้ถอดปลั๊กกรองแขวนนะ แล้วมาทางนี้ต่อสายออกซิเจนเข้ากับปั๊มลม ปลายอีกข้างหนึ่งก็ต่อเข้ากับกรองฟองน้ำ เพื่อจะให้มันเป็นตัวกรองขี้ปลา เป็นการกรองระดับกายภาพ ขยับกรองแขวนไป แล้วเอากรองฟองน้ำหย่อนไว้มุมนึง แล้วก็เสียบปลั๊กปั๊มลม กรองฟองน้ำมันก็จะทำงาน ถ้าฟองมันแรงไปก็ปรับที่ตัวปั๊มลมนี้ มาถึงขั้นตอนสำคัญก็ถอดปลั๊กกรองแขวน มันจะหยุดดูดน้ำ แล้วเราก็ฉีกซอง Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ เทลงไปให้หมดซอง ย้ำนะว่าให้หมดซองแล้วทิ้งไว้ สิบ นาที เพื่อให้แบคทีเรียไปอาศัยอยู่ตรงนี้เลย ครบเวลาแล้วก็เสียบปลั๊ก น้ำก็ไหลผ่านเม็ดวัสดุกรอง เป็นการไหลเวียนออกซิเจนไปเลี้ยง Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ ของเรา เพื่อจะได้ขยายตัว จับกินเจ้าแอมโมเนียและไนไตรท์ตัวสาเหตุหลักที่สร้างปัญหาน้ำขุ่นๆขาวๆ ถ้าน้ำมันแรงไปก็หมุนปรับให้เบาลงประมาณนี้ เพราะเดี๋ยว Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ ของเราเขาจะได้ดักจับกินแอมโมเนียและไนไตรท์ได้ง่ายๆหน่อยถ้าให้ดีควรงดอาหารปลาด้วย จะได้ไม่เป็นการเพิ่มของเสีย ระหว่างที่รอให้แบคทีเรียเซตตัวดีๆก่อน แล้วปล่อยระบบกรองชีวภาพทำงานไปสักหนึ่งคืน แล้วตู้นี้เพียงข้ามคืน Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ ก็ทำงานได้ดีมาก เซตระบบกรองชีวภาพอย่างสมบูรณ์ น้ำมันจะใสโปร่งอย่างที่เห็นเลย มองทะลุไปถึงด้านหลัง ปลาก็สดชื่น ว่ายน้ำกันร่าเริง แต่บอกไว้ก่อนนะว่ามันอาจจะไม่ได้เห็นผลในคืนเดียวแบบนี้สำหรับบางตู้ที่ปล่อยไว้นานจนมันสาหัสทั้งปลาทั้งน้ำ แต่ยังไงมันก็จะดีขึ้นใน สามถึงห้า วัน ดูแล้วเข้าใจก็สั่ง Livbac แบคทีเรียแอคทีฟ ไปเทใส่ได้เลย แต่ต้องเซตทั้งกรองแขวนและกรองฟองน้ำตามนี้ก่อนนะ แต่ถ้าใครสะดวกก็สั่งเป็นชุดไปเลย ชุดกรองแขวนระบบกรองชีวภาพสำหรับตู้ สิบสี่ถึงสิบแปด นิ้ว เอาไปทำติดตั้งตามนี้ได้เลย กดที่รูปตะกร้า